สรุปผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 และไตรมาสที่ 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย เป็นหน่วยงานในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนในชุมชน สกร.อำเภออากาศอำนวย มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 21 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร นางสาวรังรองชัยเชษฐ์ ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 4 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 10 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 2 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน และพนักงานบริการจำนวน 1 คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นกศน.ประจำปี 2566 และนโยบายรัฐมนตรีดังนี้ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ กิจกรรมจิตอาสา โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ในการพัฒนากศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมถึงการร่วมกิจกรรมจิตอาสากับหน่วยงานภาคีเครือข่าย กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ได้ดำเนินการจัดโครงการศึกษาเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การจัดกิจกรรมเรียนรู้อาชีพระยะสั้น เพื่อสร้างรายได้ 1 สัปดาห์ 1 อำเภอ 1 อาชีพ โดยการจัดกิจกรรมหลักสูตรการทำทุง3มิติจากไหมพรม กิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ ส่งผลให้ร้อยละจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 คิดเป็นร้อยละ 70.53 ซึ่งสูงกว่าภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2515 คิดเป็นร้อยละ 12.01 การพัฒนากศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ได้ดำเนินการพัฒนากศน.ตำบลท่าก้อน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และพัฒนากศน.ตำบลโพนงาม เข้าสู่กศน.ตำบลต้นแบบ 5D Premium Plus จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับกลุ่มโซน สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร กิจกรรมนโยบายต่อเนื่อง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2515 มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน 34 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 309 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 515 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 858 คน และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน 38 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 365 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 497 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 900 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ โครงการแข่งขันกีฬากศนเกมระดับกลุ่มโซนสนม โครงการแข่งขันกีฬากศนเกม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบเอ็นเน็ต สาระความรู้พื้นฐาน สาระพัฒนาสังคม สาระทักษะการเรียนรู้ สาระการประกอบอาชีพ และสาระการดำเนินชีวิต การศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรม 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรทอผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ลายนครธรรม เป้าหมายจำนวน 6 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 15 คน แบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมายจำนวน 44 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 66 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 4 หลักสูตรประกอบด้วย หลักสูตรช่างประปา หลักสูตรจักสาน หลักสูตรการทอผ้ามัดหมี่ย้อมครามลายขิดเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และหลักสูตรทอผ้ามัดหมี่ย้อมครามลายดอกรักราชกัญญา กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมายจำนวน 240 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 304 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมจำนวน 8 หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรการทอผ้าสไบย้อมคราม หลักสูตรการทอผ้าพันคอย้อมคราม หลักสูตรการทอผ้าพันคอย้อมครามลายน้ำไหล หลักสูตรการทอผ้าย้อมครามลายราชวัตร หลักสูตรการทำทุงสามมิติจากด้ายย้อมคราม หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมคราม หลักสูตรการทำทุงสามมิติจากไหมพรม และหลักสูตรศิลปะการจับจีบผ้าประดับ การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน 8 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 20 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการศึกษาเรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ฟาร์มตัวอย่างบ้านท่าแร่ดงป่าปาก การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมายจำนวน 10 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 14 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ประชาธิปไตยในระดับตำบล การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมายจำนวน 12 คน ผลการดำเนินงานจำนวน 19 คน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ สืบสานวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นการทำทุงสามมิติ การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ซึ่งมีสมาชิกจำนวน 2,682 คน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลายรูปแบบ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมแนะนำหนังสือใหม่ประจำสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวย ยังคงขับเคลื่อนการดำเนินงานในประเด็นสำคัญต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ให้ความสำคัญในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย การประชุมและนำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยความรู้รักสามัคคี ทำงานร่วมกันเป็นทีม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กร โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน ให้ความสำคัญกับข้อมูลแผนการดำเนินงาน นำมาสู่การกำหนดแนวทางการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมสืบต่อไป